เรื่องอัตถิอะครับพระอาจารย์
อืมอัตถิ
อัตถิอาชาตังอะครับ
ว่ายังไง
ผมได้มีโอกาสนำพระสูตรที่พระอาจารย์ มาแสดงครับแล้วก็เอาไปไข้ควรดูผมไม่ทราบ
อืม อืม
ว่าสิ่งที่เอาไปไข้ควรเนี่ย
อืม
มันถูกหรือเปล่าครับอยากให้พระอาจารย์ช่วย
อืม อืม
ลองตรวจดูว่าถูกหรือเปล่าครับ
อ่า
ผมจะเริ่มอย่างเงี้ยครับว่า
อืม
ตัว สัตตานังอะครับพระอาจารย์
อืม
ที่เข้าไปหลงยึดในขันธ์ห้าครับ
อืม
เพราะว่ามีฉันทะราคะนันทิตัณหาความเพลิน
อืม
ในขันธ์ห้า
อืม
แล้วก็หลังจากที่สัตว์เนี่ย หมดฉันทะราคะนันทิตัณหาความเพลินแล้ว
อืม
ก็คือวางขันธ์ห้าก็คือเป็นอัตถิ อัตถิก็คือไม่เกิด
อืม
ไม่เป็นไม่ถูกอะไรทำไม่ถูกอะไรปรุง
อืม
ซึ่งอัตถิเนี่ย ที่ผมใคร่ควรดูอัตถิก็คือวิมุตติญาณทัศนะ
อืม
นั่นเองใช่ไหมครับพระอาจารย์
อืมแล้วยังไงต่อ
ตัวอัตถิก็คือวิมุตติญาณทัศนะใช่ไหมครับพระอาจารย์ก็ตัววิมุตติญาณทัศนะครับ
อืม
ก็ ไม่ ตัววิมุตติเนี่ยก็คือไม่เกิดอยู่แล้ว
วิมุตติคือหลุดเฉยๆอืม
คือนิพพานนะครับใช่ไหมครับ
อืม
ก็ไม่ได้อยู่ในฝั่งที่สามารถเกิดเป็นหรือว่าถูกอะไรทำถูกอะไรปรุงใช่ไหมครับ
ไม่แต่ถ้าวิมุตติเนี่ยมันคือแค่ที่มันไปตั้งเนี่ยแล้วมันหลุดมานะ หลุดหลุดพ้นแล้ว ถึงจะรู้ว่าหลุดแล้ว รู้ว่าไม่ไปตั้งแล้ว
ไม่ไปตั้งในขันธ์ทั้งห้าแล้ว
ใช่
ก็เลยเป็นวิมุตติญาณทัศนะใช่ไหมครับ
วิญญาณขันธ์ไม่ตั้งในขันธ์ทั้งสี่
ครับ
หลุดออกมาเนี่ย รู้ว่าหลุดแล้ว แล้วถึงจะมีญาณอย่างรู้ว่าหลุดแล้วเพราะว่า ห้าขันธ์เนี่ยมันไม่รู้เรื่องอะไรนะ คนรู้เรื่องเนี่ยคือกุมารหรือกุมารีที่เข้าไปยึด ห้าขันธ์เนี่ย เหมือน เรือนที่ทำด้วยดิน ไม่รู้เรื่องอะไร มันเป็นธาตุรู้ก็จริงอ่ะแต่มันก็ไม่รู้เรื่องหรอก
งั้นคือเราก็ต้องจัดการกับตัวสังโยชน์ทั้ง10ตัว
อืม
เพื่อให้สังโยชน์ทั้ง10ตัวเนี่ย
อืม
วางฉันทะราคะนันทิตัณหา ในขันธ์ทั้งห้าสัตตานังก็ หมดความยึดมั่นในขันธ์ห้า
อืม
ก็เลยเป็นวิมุตติญาณทัศนะใช่ไหมครับ
ก็กลับมาสู่สภาพที่ มันเคยยึดน่ะ นะ คนยึดกับคนหายยึดน่ะ คนเดียวกันไหมล่ะ
แต่เพียงแค่ว่า
ใช่ไหมตอบก่อนสิ
ใช่ครับ
ใช่ไหม คนเคยยึดกับคนหายยึดน่ะ คนนี้เคยทุกข์กับหายทุกข์กับคนเดียวกันไหมล่ะ
เดียวกันครับ
นั่นน่ะ นั้นใครยึดแล้วใครหายยึดแล้วจะหายยึดก็ต้องเดินมรรคแปดใช่ไหม แล้วใครเดินมรรคแปดน่ะโยมเดินมรรคแปดแล้วคนนี้ไม่เดินน่ะเกี่ยวกันไหม
ไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวผู้เจ้าหลุดพ้นไปแล้วเราหลุดด้วยไหมล่ะก็ไม่หลุดก็ของใครของมันน่ะจริงไหม
ก็คือว่าก็เหมือนกับเส้นทางของใครเดินมรรคเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับคนนั้นเอง
สมมติว่า มันยึดนี่แล้วใช่ไหม แล้วก็ มันยึดตั้งแต่วิญญาณแล้วใช่ไหมวิญญาณมาตั้งใช่ไหม พอหลุดมาปุ๊บทีนี้แหละวิญญาณก็ดับด้วยไอ้พวกนี้ก็ดับนะแต่คนรู้ใครไอ้คนที่เคยยึดนั่นแหละรู้ เนี่ย คนที่รู้ในการหลุดพ้น นะ วิมุตติญาณทัศนะนะ รู้ในการหลุดพ้นออกมา
ครับ ถ้าอย่างนี้ก็มีอยู่แค่สองวิธีใช่ไหมครับคือการจัดการกับขันธ์กับสังโยชน์ กับการจัดการกับขันธ์ห้าเพราะ
ก็จัดการสังโยชน์ตัวเดียวก็ได้แล้วนั่นน่ะสังโยชน์นั่นแหละ นะ <coughs> มันอยู่ที่ว่าคนคนนั้นจะปล่อย จะเริ่มปล่อยอะไร ถ้าคนคนนั้นเริ่มจากปุถุชนเนี่ยแล้วปัญญายังไม่ลึกเนี่ย เขามองไม่เห็นหรอกสังโยชน์เบื้องสูงเนี่ยไม่รู้เรื่องหรอกนั้นเขาจัดการตรงนี้ไม่ได้ ก็จะเหมือนกับผู้เจ้าบอกว่า จะถากแก่นเนี่ยมันต้องผ่านเปลือกผ่านกระพี้ก่อนนะใช่ไหมเพราะนั้น เวลาจัดการสังโยชน์เบื้องต่ำเนี่ยมันก็คือเนี่ยก้อนกายเนี่ยแหละ อย่างที่โยมบอกเนี่ย อันนี้ก็คือเบื้องต่ำแต่ถ้าคนมีปัญญินทรีย์มากเขาเห็นเขามีสุตตะมีปัญญินทรีย์มากแล้ว เขาจะรวบสังโยชน์เบื้องสูงเลยก็ได้ ก็เป็นบุคคลสี่จำพวกไง ที่เป็นพวก อุปธิปหานายะกับอุปธิปฏินิสักขายะ นะ ซึ่งขนาดที่ว่าสติเผลอแค่หยดน้ำสองสามหยดนิดเดียวก่อนถึงกระทะร้อนเนี่ยผู้เจ้าก็ยังไม่นับ ยังบอกว่าเป็นผู้มีกิเลสอยู่เลยโอ้โห ขนาดละได้ขนาดนี้นะ ไม่ให้ยังไม่ให้เครดิตเลยอ่ะ ให้เครดิตพวกเดียวคืออรหันต์น่ะใช่ไหม เพราะไอ้พวกเนี้ยรวบกิเลสทั้งก้อนไง เล่นก้อนเดียวเล่นทีเดียวแล้วให้จบเลยไง ดังนั้นขณะที่เขายังไม่จบเนี่ย เป็นบุคคลพวกที่1 2 3เนี่ย พระเจ้าเรียกชื่อเหมือนกันเลยยังมีกิเลสยังมีกิเลสยังมีกิเลส อันนี้ผู้กิเลสคลายแล้ว อรหันต์คนเดียวเลยให้เครดิตคนเดียวเลยเนี่ย
แล้วตัวอย่างสังโยชน์3ข้อครับพระอาจารย์
อืม
ถ้าเกิดว่าสังโยชน์3ข้อเสร็จแล้วเนี่ย สังโยชน์ตัวต่อไปที่เขาต้องจัดการก็คือตัวที่4กับตัวที่5ใช่ไหมครับพระอาจารย์ตัวที่ 4กับตัวที่5เนี่ย
ใช่ ใช่
ก็ถูกแบ่งเป็น3ก็คือฉันทะสัญญาแล้วก็สังกัปปะ
อืม
ในส่วนของกามใช่ไหมครับแล้วในส่วนของ
ตัวที่สี่ตัวที่ห้านี่เอามัน เล่นเฉพาะนั่นน่ะสังกัปปะเนี่ย ส่วนอนุสัยอ่ะ
สังกัป
คนที่ จะเดินเพื่อละกามเนี่ยนะกามราคะหรือ พยาบาทเนี่ยมันก็ต้องเห็นส่วนอนุสัยแล้ว นั่นคือพวกสกทาคามีไง เริ่ม มี ห้าเบื้องต่ำ อัปปหินาไง ทำลายได้ส่วนหนึ่งแต่ทำลายยังไม่เกลี้ยงเนี่ย ก็เป็นเรียกบุคคลนั้นว่าเป็นสกทาคามี นั้นเขาเห็นวิธีในการจัดการสองตัวนี้แล้ว แต่โสดาบันเนี่ยยัง โสดาบันยังพอใจในกามอยู่ นะ ยังไม่เริ่มเดินมรรคเพื่อจะจัดการ แต่คนที่เริ่มเดินมรรคเพื่อจะจัดการข้อ4ข้อ5เนี่ย นั่นน่ะราคะโทสะโมหะก็จะเบาบางลง องค์จึงสตาร์ท เรียกบุคคลนี้บุคคลพวกที่หนึ่งว่าสกทาคามีไงข้ามโสดาบันมาเลยเพราะพระองค์เอาก้อนห้ามาเป็นตัววัด เอาก้อนห้าข้อเนี่ย อัปปหินา ทำลายยังไม่เกลี้ยง ก็เกลี้ยงไปหนึ่งส่วนหนึ่งละสามข้อละแต่ยังเหลืออีกสอง
ก็คือเล่นในส่วนของสังกัปปะ
สังกัปปะ
ในตัวที่4กับ
กับตัวที่ห้า
ตัวที่5ในสังกัปปะของตัวที่5เลยใช่ไหมครับ
ใช่สี่กับห้าใช่
คือที่ผมลองไข้ควรดูครับอาจารย์ ในส่วนของตัวสังกัปปะเนี่ยถ้าใช้มรรควิธีคือ
อืม อืม
สติปัฏฐาน4 ฐานลมครับคือรูป
อืม อืม
เราก็คือเรารู้ลมไปเรื่อยๆ
อืม อืม
รู้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพิ่มไปจนสุดท้ายเนี่ยเกิดเป็นสมาธิขึ้น
อืม
พอเกิดเป็นสมาธิเนี่ยเราก็อยู่ในส่วนของเนคขมะใช่ไหมครับ
อืม
เพื่อ ในขณะที่เรากำลัง จัดการตัวกามสังกัปปะ
อืม
กับพยาบาทสังกัปปะอยู่ตรงนี้ครับ
นะ
เวลาเดียวกันเนี้ย
อืม
ก็ทำให้ ตัวเนคขมะเนี่ย เราเข้าไปชอบเราเข้าไปติดเราเข้าไปรู้สึกมีความสุขกับเนคขมมะมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืมอืม
ในขณะที่ตัวที่4กับที่5เนี่ยลดลง
อืม
ก็ทำให้ตัวที่6ก็คือรูปราคะเนี่ยเพิ่มกำลังมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นติดมากขึ้น อย่างนี้นี่
ก็
ใช่ไหมครับ
ไม่เสมอไป ถ้าเป็นพวกอุปธิปหา นายะเนี่ยนะพวกประหารอุปธิกับพวกสลัดคืนอุปธิเนี่ยพวกนี้เก็บรวบหมดเลย เก็บรวบไปพร้อมๆกัน นะเพราะฉะนั้นอันนี้มันอยู่ที่คนเดินมรรคอะ เดินมรรคแบบทีละก้อนนะเก็บทีละอันหรือเก็บรวบ งั้นถ้าเขาเก็บทีละอันใช่ไอเนี่ยพอกพูน นะไอสังโยชน์เบื้องสูงเนี่ยข้อ5เนี่ยพอกพูนอยู่แน่แต่ถ้าเขาเก็บรวบเนี่ยมันก็ไป พร้อมๆกันไปเรื่อยๆ อยู่ที่มรรควิธีที่เขาเดิน
ก็คือผมที่ผมสงสัยก็คือว่า ทำไมคนที่ ละ สังโยชน์ทั้งห้าตัวเนี่ยสิ้นแล้วเนี่ย ทำไมถึงมีอายุถึง500กัปอะครับ ผมก็เลยลองมาใคร่ครวญดูเขาอาจจะไปติดอยู่ที่ รูปราคะหรืออรูปราคะ ก็ยิ่งทำให้ อายุนานขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับอาจารย์
ก็ธรรมดาเพราะว่ามันเป็น ธาตุปราณีตนี่ ในธาตุปราณีตมันก็มีความละเอียดใครไปได้ อัตราตรงนี้มัน ก็ยาวอ่ะใช่ไหมแต่เพราะเราพอใจเองไงใช่ไหมแต่ตรงนี้มันก็ต้องเป็นผู้ที่ได้สมาธิไงแต่ถ้าคนเดินมรรคอีกแบบหนึ่ง นะสักแต่ว่ารู้อย่างเนี้ย จับวิญญาณอย่างเดียว ก็ไม่ได้สนใจตรงนี้ละ นะอะไรไปตั้งปุ๊บวางอะไรไปตั้งปุ๊บวางอย่างเงี้ย
คือวิธีการรวบก็คือสักแต่ว่ารู้ไปเลยใช่ไหมครับ
สักแต่ว่ารู้นี่ก็ได้หรือใช่
จะได้รวบเอาสังโยชน์
ทุกตัวเลย
ทุกตัวเลยทีเดียวไปเลย
ใช่ใช่จัดการวิญญาณตัวเดียวไง รู้มาปุ๊บไม่ต้องสนใจว่าผืนนาเป็นยังไงสนใจแต่ว่ามีการรับรู้ขึ้นแล้ววาง มีการรับรู้แล้ววางมันจะเกาะตัวไหนเกาะตัวไหนเกาะตัวไหนไม่สนใจ นะ
กับสุดท้ายกลับมาละนันทีเหมือนเดิม
กลับมาละนันทีเหมือนเดิม
ง่ายดี
ง่าย
ได้รวบหมดเลยทีเดียว
ก็เลยมาดูทำไมพระเจ้าบอกละนันทิจิตหลุดพ้นเลยไงใช่ไหม ทำอย่างเดียว
แล้วมีมรรควิธีอื่นอีกไหมครับพระอาจารย์ในส่วนแบบจะได้ไม่ต้องไปติดในรูปปราคะ หรืออรูปปราคะต่อเงี้ยครับ
ก็แค่นี้แหละนะ มรรควิธี มันก็อยู่ที่เราทำอะไรอ่ะเรา ถ้าเราทำสมาธิมันก็ ยังมีผืนนาหมดอ่ะใช่ไหม เขาอันนี้มันรวบแล้วนี่ รวบแล้ว มันจะเอาวิธีอะไรอีกอ่ะใช่ไหม
คือที่ผมทำอะครับพระอาจารย์คือ
คือเวลาวิธีอะไรก็ตามที่มันแตกออกไปเนี่ยมันก็ถ้าเรารู้หลักการตรงนี้แล้วเนี่ยมันไม่หนีหลักการตรงนี้หรอก มันก็คือมีผืนนาไหม หรือเอาแค่การน้อมไป แค่นี้เสร็จแล้วโดนล็อกหมดแล้วไง นะ อุปติปฏิลาภิการนี้กับภวะปฏิลาภิการนี้มันล็อกหมดแล้ว
ก็ใช้วิธีการละนันทิไปง่ายกว่า
ใช่ใช่
ขอบคุณครับพระอาจารย์
เพราะเราแกะมานี่มันก็จะหมดเล่มพระไตรปิฎกแล้วนะเนี่ย โยมจะไปวิ่งหาอะไรคุณวะ <laughs> ไม่รู้จะหาอะไรละ
ขอโอกาสครับพระอาจารย์ ถามง่ายๆนิดนึงนะฮะอาจารย์ ขันธ์ห้ากับสังโยชน์เนี่ย ตัวเดียวกันไหม
ขันธ์ห้าเป็นที่ตั้งของสังโยชน์มีพระสูตรหมดแล้ว นะ สังโยชน์คืออะไร พระศาสดาบอกว่าสังโยชน์คือฉันทราคะ สิ่งอันเป็นที่ตั้งของสังโยชน์คือขันธ์ห้า นั้นขันธ์ห้า ถูกพอใจ นั้นขันธ์ห้าพระพุทธเจ้าบอกเลย สิ่งอันเป็นที่ตั้งของสังโยชน์ไม่ใช่สังโยชน์สังโยชน์คือสังโยชน์นะ แต่สังโยชน์ก็ไม่ได้ไปตั้งในที่ไหนนอกจากขันธ์ห้าซึ่งเป็นสิ่งอันเป็นที่ตั้งของสังโยชน์ นะ
ก็คือเครื่องร้อยลัดจิตผูกติดกับอารมณ์ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ เนี่ย ทำให้เราติดแต่สังโยชน์ตัวนี้มันคือมันยึดจิตด้วยไง มันรวบทั้งหมดเลยรวบทั้งสังคตะเลย สังคตะทั้งก้อน สังคตธาตุ
ฉะนั้นก็คือ สังโยชน์ก็คือเป็นตัวเชื่อม ระหว่างสัตตานังกับขันธ์ห้า จะกล่าวอย่างนั้นได้ไหมฮะอาจารย์
ก็ จะกล่าวอย่างนั้นก็ได้ก็เหมือนกุมารน่ะ กุมารมีสังโยชน์ในเรือนน้อยๆซึ่งมันก็มีอยู่สองอันแค่นั้นมีกุมารกับมีเรือน แต่สังโยชน์ไม่ได้มีอยู่ในเรือน ใช่ไหม ไม่ใช่เรือนมาผูกกุมารกุมารนี่แหละไปผูกกับเรือน และพอเรือนพัง กุมารทุกข์ กุมารเศร้ากุมารอาลัย นะกุมารต้องละสังโยชน์นะฉันทะกุมารมีฉันทะราคะนันทิตัณหา กับสังโยชน์อันเดียวกัน ฉันทะราคะคือสังโยชน์ ฉันทะราคะ คืออุปทาน นะ นันทิความเพลิน คืออุปทาน ตัณหาคือรากเหง้าของอุปทาน ดังนั้นฉันทะราคะนันทิตัณหาก็คืออุปทาน ก็คือสังโยชน์ก็คือความเพลิน ก้อนเดียวกันหมดเลยเรียกได้เลย และมีในกุมารและกุมารี ที่กำลังยึดเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดิน
ครับฉะนั้นก็คือถ้าละสังโยชน์ได้ก็ละขันธ์ห้าได้
ก็ละขันธ์ห้าได้เพราะ
ครับ
ไม่มีการเข้าไปผูก
มันเป็นกระบวนการต่อเนื่องกัน
ใช่
ฮะ
ใช่
ครับจะเลือกละอะไรบางอย่างไม่ได้ มันก็ต้องละควบคู่กันไป
อ่าฮะอ่าฮะ
ฮะ
ใช่ซึ่งมันติดกันนะเพราะมันไปผูกขันธ์ห้า จะบอกละขันธ์ห้าหรือละอุปทานในขันธ์ห้า ก็เหมือนกัน นะมันแค่หยาบกับละเอียด ถ้าบอกละขันธ์ห้าเนี่ยนั่นคือเราเนี่ยซึมกับขันธ์ห้าไปแล้ว เราเป็นรูปแล้ว
ครับ
อันเนี้ย ละขันธ์ห้า
ครับ
นะพอเราเริ่มรู้จักรูปเวทนาสัญญาสังขาร ทีนี้เราเริ่มละอุปทานในขันธ์ห้า นะหรือเริ่มละตัวที่จะโน้มเข้าไป ตัวโน้มเข้าไปแล้วตัวจับ
คือสังโยชน์นี่แหละ
คือสังโยชน์
ครับ
นั้นสังโยชน์ ตัวเนี้ยเบื้องสูงเนี่ยมันจะมีอยู่สองอันคือ อันที่โน้มเข้าไปหาอารมณ์ แล้วจับผูกอารมณ์ต่อไป จับผูกอารมณ์ต่อไปเนี่ยอุปติ คือเกิดปฏิลาภิกานิสัญโยชนานี้การเกิดได้มาเป็นเครื่องผูกแต่ตัวโน้มไปเนี่ยเรียกภวะ นะ ภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานี้ ศัพท์นี้ อาจจะงงนิดนึงนะภวะปฏิลาภิกานิแปลว่าภพที่ได้มาเป็นเครื่องผูกแต่ อนุปาหจตลังยังไม่ทันกระทบ แต่ต้องบอกก่อนว่าภพที่ได้มาเนี่ย จะเป็นเครื่องผูกนะแต่ยังไม่ทันกระทบภพ แล้วดับได้ นั้นพวกนี้จะเป็นผู้ที่อยู่ในระหว่าง นั้นการโน้มไป หาภพ นะ ก็เลยเรียกว่าเป็นภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานี้สมมติว่า แตะวินาทีหนึ่งเหมือนอุปหัจจะตลังเนี่ยแตะปุ๊บดับปั๊บเนี่ยนะ ก็คือได้แล้ว แล้วก็ดับเลย นะ นั่นก็คือภพที่ได้มาเป็นเครื่องผูกแต่ถ้ายังไม่กระทบก่อนกระทบนิดนึง นะ ก็เรียกว่าอนุปหัจจะตลังตลังแปลว่าพื้นยังไม่ทันกระทบพื้นแล้วนิพพายยะนิพพานก่อนแต่นั้นระหว่างนี้ นะก็เลยเป็นเรื่องของการน้อมไป เหมือนลำแสงที่กำลังพุ่งเข้าหาฉาก หรือเรียกว่าณติการน้อมไปณติยาสติอาคติคติโหติ น้อมไปมี มาไปก็มี ถ้าน้อมไปไม่มีมาไปจะไม่มี ก็เป็นความคงที่ นั้นความคงที่จะไม่มีการน้อมไป เมื่อไม่มีการน้อมไปก็เรียกว่าไม่หวั่นไหวเมื่อไม่หวั่นไหวก็เรียกว่าเป็นความคงที่ หรือเป็นความไม่หวาดสะดุ้ง ดังนั้นนิพพานชื่อเรื่องนิพพานในอย่างคือความคงที่ ไม่ขยับนิ่ง นะเนี่ย
ครับก็คือถ้าผมเข้าใจง่ายๆก็คือ สัตว์เนี่ยตานังเนี่ย กำลังจะน้อมไปหาภพแล้ว
อ่า
แล้วเบรกทัน
อ่า
ใช่ไหมฮะยังไม่ไปกระทบฉาก หรือยังไม่ไปกระทบมโน
อ่า
แล้วเบรกทัน
อืม
วางเลย พอเข้าใจอย่างนี้ได้ไหมฮะอาจารย์
เดี๋ยวเราจะพูดสลับกันไปมานิดหนึ่ง นะเพราะว่า <coughs> ถ้าจะพบแล้วไปมโนเพราะว่า ความคิดของอาตมากับโยมอาจจะ จับจังหวะที่หยาบละเอียดไม่เท่ากัน
ครับผม
นะจริงๆอาตมาก็เชื่อว่าโยมน่าจะพูดถูกแหละแต่อาตมาก็คิดอย่างหนึ่งนะ นั้นก็เลย พยัญชนะมันไม่ ไม่ตรงกันนะนั้นถ้าจะพูดอย่างนั้นเนี่ยถ้าโยมจะพูดว่าสัตว์มันต้องตั้งแต่สังคตะแล้วตรงนี้ต้องสังคตะทั้งก้อนเลย แล้วโยมเข้ามาเริ่มอนูแรกเข้ามาสนใจเนี่ย อันนี้ยึดติดละเพราะอนูแรกก็ต้องนับตั้งแต่ลำแสงที่พุ่งเข้ามา อนูแรกที่เป็นลำแสง
อันนี้ยึดแล้วใช่ไหมฮะ
ยึดแล้วยึดแล้วเนี่ย
ยึดแล้ว
และยึดตรงเนี้ยคือตัณหาที่หาเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้
สังโยชน์แล้วใช่ไหมฮะ
สังโยชน์แล้ว
ครับครับ
ตัณหาจึงเป็นรากเหง้าไง เนี่ย
ครับ ก็คือมันจะไม่ยึดมโนเลยใช่ไหมฮะพระอาจารย์ ที่ไม่ไปสร้างภพ
ใช่ถ้าเพราะภพนี่คือต้องตรงนี้
ฮะ ครับ
แต่ตรงเนี้ยก่อนจะถึงภพ
ครับ
ก่อนจะถึงภพเนี่ยกำลังจะเป็นภพในขั้นตอนเนี้ย สังขาร ซึ่งพระเจ้าจะใส่ไว้ในปฏิจจสมุปบาทที่ว่าเจตนาผัสสะมนสิการ
ตัวนี้ก็คือสังโยชน์ที่เรียกว่าภพใช่ไหมพระอาจารย์
ใช่ภวะปฏิลาภิการนี้
ครับ ครับ
สังโยชน์ที่
ครับ
ใช่
ก็คือเราต้องไม่มีตัวเนี้ยเราถึงจะหลุดพ้นเป็นพระอรหันต์
ใช่ถ้าดับตัวเนี้ยได้
ครับ
อรหันต์
ครับ
ถ้าดับตัวที่เกาะได้เนี่ยอันตราปรินิพพายี
ครับ ครับ
นะเพราะว่ามันต้องน้อมมาก่อนแล้วก็จับยึดผูกกันไป นะ การจับยึดผูกกันไปเนี่ยอุปติ ละอุปติได้ขาดก็จะเหลือแค่ส่วนการน้อมไปเห็นนะ เหลือภวะปฏิลาภิการนี้ พวกนี้จึงเป็นอันตราปรินิพพายีถ้าเขาละได้ช่วงนี้เขาก็ละได้ในระหว่าง3ระดับ
ครับก็คือสังโยชน์หลักๆตัวสูงๆก็มีภวะกับอุปติเนี่ยฮะ
สองตัวนี้แค่นั้น
ครับ
ใช่ในบุคคลสี่พวกไง
ครับ
บุคคลสี่พวกที่ผู้เจ้าเอาสามสังโยชน์เป็นเกณฑ์ ใช่ไหม สังโยชน์แรกเนี่ยคือก้อนห้าเบื้องต่ำเลย แล้วแทนที่จะบอกก้อนห้าเบื้องสูงไม่ ยุบเหลือสอง อุปติปฏิลาภิการนี้กับภวะปฏิลาภิการนี้เห็นนะ ดังนั้นไอ้สองก้อนนี้ก็คือห้าเบื้องสูงนั่นเอง อันเดียวกันแต่ ปรับมาเพื่อเห็นลักษณะของการกระทำ ว่ามันมีการน้อมไปนะพอน้อมไปปุ๊บเนี่ยผูกติดนะ
ครับถ้าเมื่อไหร่ยังน้อมไปอยู่ก็ ยังไม่หลุดพ้น
ยังไม่หลุดพ้นยังมีกิเลส
ครับ ยังติดสังโยชน์อยู่
ใช่
ฮะฮะ
ใช่
ครับ
และการน้อมไปตรงเนี้ยที่พระเจ้าจัดอุปมาในบุคคลกลุ่มที่สาม
ครับ
ที่พวกประหารอุปธิสลัดคืนอุปธิไงความเร็วของหยดน้ำที่หยดลงมานะหยดน้ำที่หยดมาเนี่ยยังช้า นะเทียบความเร็วของหยดน้ำที่หายไปไม่ได้ เนี่ยท่านเปรียบอย่างนี้ดังนั้นสติเขาขาดสติอยู่แค่เนี้ย นะแค่นั้นเอง
ครับก็คือจะ
นี่ก็ถือว่าหรูมากแล้วนะเนี่ย
ครับ
อินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศแล้วพระเจ้าก็ยังเรียกว่าคนมีกิเลสอยู่
ครับงั้นก็คือละสังโยชน์เนี่ย ขั้นต่ำเนี่ยนะฮะเบื้องต่ำเนี่ย ก็คือกามหรือพยาบาทมันถึงยาก
ใช่ก็คือก้อนกาม
ใช่ไหมฮะ ครับ
ก้อนกามเป็นก้อนใหญ่ แล้วก็เหลือ สังโยชน์เบื้องสูง
ครับไอ้เบื้องสูงเนี่ยโหยกให้ท่านพระอรหันต์ไปเถอะใช่ไหมพระอาจารย์ ใช่ไหมฮะ
ใช่ยกให้
เรายังเป็นปุถุชนเนี่ยยังทำมาหากินเนี่ยเล่นเบื้องต่ำให้ได้ก่อน
อ่า อ่า
ผมพูดถูกไหมฮะ
ก็ได้พูดอย่างนั้นก็มุมหนึ่ง หรือมุมสำหรับนักบวชที่เขาเข้ามาบวชแล้ว
ครับ
ที่เขาเข้ามาบวชแล้วเขาเริ่มจากปุถุชนเนี่ยเข้ามานะ อมจีวร นะถือบาตรเดินจงกรมนั่งสมาธิอย่างนี้
ครับ
พวกนี้ ถ้าเขามีปัญญินทรีย์มากเขาก็ละอุปธิได้เลย เขาก็เป็นบุคคลสี่จำพวกไง พวกละอุปธิสลัดคืนอุปธิแต่ขณะที่เขาเดินมรรคละเอียดตัวเนี้ย พระเจ้าก็เลยบอกว่าสังกปะเนี่ยเขายังรับเอาไว้เขายังไม่ไถ่ถอนยังไม่บรรเทา นะยังไม่ทำให้สิ้นสุดไปมันยังสู้ไม่ไหวไง
ครับ
ละได้แค่ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บก็ไหลตามมันไปอีกแต่พอทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆปุ๊บเนี่ย
ครับ
พวกเนี้ยบรรเทาได้ทำให้สิ้นสุดได้ทำให้ไม่เหลือได้ พอ step ที่3พวกเนี่ยเหลืออีกนิดเดียวเหมือนหยดน้ำ 2-3 หยดก่อนลงมา ถึงกระทะแค่นั้นเอง นะ พวกที่4ก็คืออรหันต์เลย นั้นก็เป็นไปได้ที่มีคนรวบทั้งหมดเก็บทั้งหมดเลย ก็จะเหมือนกับพายะสักแต่ว่ารู้นี่รวบหมดเลยเห็นไหม ทีเดียวเป็นอรหันต์หรือมาลุงกายบุตรเนี่ยนี่ก็รวบหมดเลย อันเนี้ยการจะรวบหมดได้เนี่ยก็ต้องอะไรต้องปัญญินทรีย์ต้องปัญญินทรีย์คือมีปัญญาแรง
ก็คือปัญญาเห็นเกิดดับนี่แหละ
ใช่
ครับ
นะเขาเร็วไงมองไกล
ครับ
เหมือนพระสารีบุตรเนี่ยฟังนิดเดียว ว่าธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุ พระเจ้าตรัสบอกความดับเหตุน่ะ
ครับ
ใช่ไหมให้ฟังเข้าใจ แต่อย่างเงี้ย เราคิดว่าคนที่มาใครเข้าใจมัน ใช่ไหมฟังทีเดียวแล้วเข้าใจไม่ง่ายนะ
ครับ
ใช่เนี่ยปัญญินทรีย์
พ ระพุทธเจ้าก็เลยชี้ เป้าให้อย่างหนึ่งก็คือตอนตาย ใช่ไหมครับพระอาจารย์ฮะ
ใช่ใช่ ใช่ชี้เป้าให้ตอนตายว่าเอ๊ะอินทรีย์แก่กล้านะช่วงเนี้ย
ครับฮะ
อย่าพลาดนะ
ครับ
เพราะนั้นถ้าไม่พลาดตอนช่วงก่อนตายก็รอดไง
ครับ
มีความพร้อมอ่ะ นะ ก็จะเหมือนที่พระเจ้าบอกว่าพ่อค้ามาขายของเตรียมของมาเต็มเลย นะเตรียมของมาขายแล้ว คนก็มาเต็มเลย พอคนมาเต็มไปนอนหลับซะ ใช่ไหม ก็ไม่ได้อะไรพอตื่นมาปุ๊บคนไปหมดแล้ว ตื่นมาอีกทีอ้าว ได้เทวดาแล้วได้เดรัจฉานแล้วอดละ ผ่านช่วงตายมาแล้วไง ผ่านช่วงพีคมาแล้วใช่ไหม นั้นช่วงนั้นเนี่ยมีคนเอาคำพุทธเจ้ามาให้ไหม หรือตัวเองเนี่ยระลึกถึงบทแห่งธรรมได้ไหมใช่ไหมใคร่ควรไหมใคร่ควรเนื้อความแห่งธรรมในกาลอันควรได้ก็สังโยชน์ห้าสิ้น
ครับ ฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยผมมาวัดเนี่ยผมก็มาเสพกุศล ก็คือฟังธรรม
อ่าฮะ
ใช่ไหมฮะแล้วก็มีโอกาสก็เจริญอานาปานสติ
อ่าฮะ
แล้วก็พูดง่ายๆก็คือ ไปลุ้นอีกทีตอนตายก็ได้ ใช่ไหมฮะเพราะสัญญามีอยู่เพราะฟังธรรมที่พระอาจารย์เอาคำพระพุทธเจ้ามาถ่ายทอด
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่
ฮะ
ทีนี้ถ้าไปลุ้นตอนตายเนี่ยนะ ไปลุ้นตอนตายเดี๋ยวมันต้องมีเหตุปัจจัยเพื่อให้ลุ้นนะ เหตุปัจจัยเพื่อให้ลุ้นเนี่ยอานิสงส์6ข้อเนี่ย6ประการเนี่ยเหมือนกันอย่างละ3 3อะนะ
ครับ
ถ้าเรามาพิจารณาเนี่ย ใน3ข้อที่เหมือนกันเนี่ย <coughs> นะของพวกสังโยชน์5ยังไม่สิ้นกับสิ้นเนี่ย2ข้อแรกเนี่ยได้ฟัง1ข้อเนี่ยคือใคร่ครวญเอง2ข้อเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงสูง ถ้าเกิดเครื่องบินระเบิด จมน้ำนะไม่มีใครมาท่องให้โยมฟังแน่
ครับ
นะ โยมต้องอาศัยข้อที่ 3ตอนนี้อาศัยข้อที่3เนี่ย
ครับ
อาศัยเหตุอะไรล่ะการใคร่ครวญธรรมก็เป็นปฏิจจสมุปปนธรรม เป็นธรรมที่อาศัยเหตุอีกเหมือนกัน นะดังนั้นอาศัยเหตุอะไร ก็ปฏิจจะแห่งการใคร่ครวญธรรมการทรงจำเป็นเหตุให้เกิดการใคร่ครวญธรรม ก่อนจะมีการทรงจำต้องมีอะไรต้องมีการฟัง แล้วเราฟังเนี่ยฟังครั้งเดียวหรือฟังเนืองๆนี่อีกใช่ไหม ก็ต้องย้อนไปอีกว่าคุณฟังเนืองๆหรือเปล่า นะฟังเนืองๆแล้วคล่องปากไหมแล้วขึ้นใจไหม แล้วเข้าใจไหมโอ้โหอีกหลายก๊อกเหมือนกันนะ เนี่ย
ก็เป็นเหตุที่พระอาจารย์นำพวกเราอาสาธยายปฏิจจะทุกครั้ง
ใช่ก็เลยคิดไปคิดมาจับท่องกันหมดเลยดีกว่าใช่ไหม
ครับ ครับ
ท่องปฏิจจะเลยดีกว่าท่องมันทุกอาทิตย์เนี่ย
ครับ
จำไม่ได้ให้รู้ไปสิใช่ไหม
ฮะ